สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนกลับมาในวิชา Art ต่อนะคะ วันนี้เราจะมาวาดภาพแมวนะคะ เมื่อกี้หลายวันก่อนเราวาดภาพหมู คราวนี้เราจะมาวาดภาพแมวนะคะ ขั้นแรกก็เขย่าปากกาเหมือนตามที่เคย เราก็เริ่มจากวาดหูแหลมๆสองหู อย่างนี้ค่ะ วาดหัวตรงนี้ ผม แล้วก็อย่างนี้นะคะนักเรียนไม่ต้องวาดผมก็ได้ วาดลงมา แล้วก็ทำหน้าป่องๆน่ารักน่ารัก แล้วเราก็วาดตัว วาดอย่างนี้นะคะ แล้วก็วาดอย่างนี้ไปก่อนนะคะ นี่เป็นแขน แล้วก็วาดให้แมวมีแขนสงสารมันนะคะ เดี๋ยวให้มันลักษณะเหมือนคนแล้วเราก็วาดอย่างนี้ตรงนี้นะคะ นี่เป็นเงานะคะทุกๆคน แล้วตอนหลังเราก็วาดตัวปุงๆตัวของมันนะคะ ที่บอกว่าป่องๆก็เพราะว่ามันไม่ได้ตัดขนมานานสิบปีแล้วค่ะ มันก็เลยดูเหมือนอ้วนแต่ไม่ได้อ้วน เพราะว่าขนมันเยอะ แล้วเราก็วาดขา ส่วนนี้มือไม่ต้องสั่นนะคะ คราวนี้ส่วนหาง เราก็วาดหางใหญ่ๆไปเลยค่ะ คราวนี้เราก็มาวาด ตุ๊บ แล้วก็ ตุ๊บ แล้วก็ ทำตรงนี้นะคะ เป็นผมของแมวผมหน้าม้าของแมวเป็นลายผมหน้าม้าของมันนะคะ แล้วคราวหลังเราก็วาดตานะคะ ตาขอโทษที่วาดตาไม่สวยนะคะ เพราะว่ามือมันต้องติดแต่ถ้าเกิดทำอย่างนั้น ก็นั้นถ้าเกิดใครวาดภาพผิดก็แค่ลบนะคะ ใครใช้กระดาษก็ใช้ ยางลบๆนะคะ ใครใช้กระดานก็ใช้ ใช้ที่ลบของกระดานลบนะคะ แล้วใครใช้กระดานไม้ก็ใช้ น้ำมาลบนะคะ แล้วก็ อยู่อย่างนี้นะคะ เอากลมๆเล็กๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าตามันจะน่ากลัวนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ แล้วคราวหลังเราก็ทำวงกลมเล็กอีกอันนึงนะคะ แล้วตอนหลังเราก็ตุ๊บๆๆเอาทำตาตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ตามันเล็กกระปิ๋วหนึ่งไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มันแค่เป็นภาพวาดค่ะ แล้วก็แค่วาดจมูก ระบายสีดำด้วยดินสอนะคะ แล้วตอนหลังเราก็วาดตรงนี้ค่ะ วาดปาก วาดหนวดยาวๆนะคะ ให้ยาวเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะคะ เพราะแมวบางตัวหนวดไม่เท่ากันค่ะ คราวนี้แค่ใครเขาไม่อยากวาดอย่างนี้ก็สามารถวาดอีกด้านหนึ่งได้เลย ลบตรงนี้ออกนะคะ ผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราลบได้ค่ะ ไม่ใช่ผิดแล้วผิดไปเลยค่ะ ลบได้ ลบได้เนี่ย โอเคนะคะ แม้แต่ลักษณะอย่างนี้ เราก็แค่วาดต่อได้ค่ะ เพราะว่าผิดไม่เป็นไรค่ะ teacher ไม่ว่า ผิดเราไม่เป็นไร เพราะว่า teacher ไม่ได้อยู่บ้าน teacher ไม่ได้อยู่บ้านของเด็กๆทุกๆคนค่ะ คราวนี้เราก็มาวาดอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ตัด ไม่ได้ตัดหัวของมันนะคะ เราก็จะวาดสร้อยคอของมันค่ะ ปลอกคอ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดสัตว์หายไป แล้วมันน่ะจะลักษณะเหมือนจรจัดค่ะ เพราะไม่มีปลอกคอไง แล้วเดี๋ยวคนจับมาเลี้ยงแมวเราน่ะ แล้วเราก็วาดปลอกคอหัวใจ เรามาดูกันนี่ เราวาดมือในหนุ่ยให้มันนะคะ มันน้อยอยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็มาวาดเท้าน้อยๆ แล้วเราก็จะต้องวาดท้องของมันค่ะ เอาวาดวงกลมไปเลยนะคะ แล้วเราก็ทำไม่ต้องทำสะดือของมันนะคะ แต่ว่าเราสามารถทำลายของมันได้เหมือนใส่สติกเกอร์ค่ะ แต่สำหรับ teacher teacher ก็จะทำทำอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ตามใจนะคะ ทำตามใจเด็กนักเรียนเลยค่ะ ว่าจะวาดตรงนี้อะไร teacher จะวาดเป็นสะดือนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนอยากทำตามก็ทำนะคะ แล้วถ้าเกิดแมวเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ค่ะ อย่างเงี้ยเราสามารถวาดว่ามันถืออะไรอยู่ได้ค่ะ เราก็ทำท่าหางปลาอย่างนี้ นี่นะคะทำอย่างนี้ ทำตาเป็นตัว X แมวกินปลาเป็นๆไม่ได้นะคะ เราก็ทำเกล็ดปลา curve line แล้วคราวนี้นะคะ เราก็สามารถวาด props แบบอื่นได้ด้วยค่ะ อย่างวาดลูกโป่งเหมือนที่วาดลูกหมูพิกเลตค่ะ หรือว่าวาดทำขนมเบคเค้กให้ก็ได้ค่ะ ขนมเบคเค้ก แล้วอ่านว่า love ค่ะ หรือว่า bake cake สามารถชื่อว่าชื่ออะไรข้างหน้าได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเค้ก imagining ค่ะ หรือว่าเราจะสร้างเป็น piece of chocolate ให้แมวก็ได้ค่ะ แต่แม้แต่แมวมันจะกินช็อกโกแลตไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เป็นแมวของพวกเราค่ะ นี่นะคะอย่างนี้มันวาดช็อกโกแลตแล้วก็แล้วก็ให้จินตนาการว่าแมวมันกินช็อกโกแลตไม่ได้ แต่ว่าให้ทำเหมือนกับว่ามอบให้เจ้าของค่ะ เจ้าของที่เลี้ยงแมวตัวนี้อยู่ แมวคาบช็อกโกแลตมาให้ค่ะ เอามาเป็นของขวัญให้ หรือว่าเราจะวาด props อีกอันนึงได้ก็คือตรงท้องของมันนะคะ เราไม่สามารถต้องวาดสะดืออย่างนี้ก็ได้ เราสามารถวาดอย่างนี้ อย่างนี้ หรือว่าอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าอย่างนี้ค่ะ สะดือของพวกมันสามารถเป็นอย่างนี้ หรือว่าถ้าเกิดไม่เอาเราก็สามารถทำลายได้ ลายแมว double แมวค่ะ หรือว่าจะเป็นรูปหัวใจ ก็ไม่ใช่เป็นเค้กนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวใจที่เป็นเค้กแต่ว่ามันก็ลักษณะเหมือน props ของมันนี่แหละ แต่ว่ามันมันก็ต้องเขียนตาม teacher นะคะ เพราะว่ามันเป็นของเล่นแล้วค่ะ แล้วก็เขียนว่า L G มันเป็น iPad โทรศัพท์ที่เป็นลายท้องแมว หรือเราสามารถทำหน้ายิ้มให้ก็ได้ค่ะ ส่วนเราอะสามารถ change ปลอกคอเขาได้ค่ะ นอกจากปลอกคอธรรมดาอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ไม่ต้องทำตามก็ได้แล้วก็สามารถทำเป็นดาวอย่างนี้ ดาวเต็มเต็มตัวอย่างนี้ หรือว่าดาวอย่างนี้ ก็ได้นะคะ teacher วาดไม่เป็นนะคะ ก็เลยวาดอย่างนี้นะคะ ดาวเป็นเป็นอย่างนี้ หรือว่าดาวลายเส้นหรือดาวอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าวาดเป็นเพชรก็ได้นะคะ เพชรแบบนี้วาดง่ายมากเลย หรือว่าเราจะวาดสี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วก็ใส่ชื่อลงไปค่ะ ของ teacher ชื่อว่า มานะคะ ไม่ใช่แมนนะคะ แล้วก็ E ของ teacher ก็เลี้ยงแมวเหมือนกันค่ะ แต่ไม่มีลายบนหัวนะคะ มันชื่อว่ามานีค่ะ หรือเราสามารถทำ text box อย่างนี้ก็ได้นะคะ ว่ามันชื่ออะไร ต้องอย่าลืมทำอันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวห้อยห้อยไม่ขึ้นค่ะ แล้วนี่นะคะวิธีการวาดแมวของเรานะคะกับ props ของมัน แล้วเด็กๆที่วาดรูปไม่เป็นนั้นน่ะก็ฝึกวาดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะได้เป็น artist ได้ค่ะ ถ้าเกิดไปแข่งขันวาดรูปเดี๋ยววาดไม่ได้นะคะ ฝึกวาดเรื่อยๆค่ะ แล้วเด็กๆรู้เวลากันไหมคะ รู้เวลากันไหม นี่คือเวลาบ๊ายบายแล้วค่ะ ถ้าเกิดนักเรียนน่ะวาดไม่เสร็จก็แค่ถ่ายรูปค่ะ แล้วก็ถึงเวลา บ๊ายบาย